ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาอธิบายแบบโคกหนองนา ซึ่งเป็นแบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชน วันนี้ก็ จะเป็นแบบ 3 ไร่ สัดส่วนของพื้นที่ด้านกว้างต่อด้านยาวก็เป็น 1 ต่อ 3 นะครับ 1 ต่อ 3 ก็ประมาณ 40 คูณ 120 นะครับ 40 คูณ 120 4,800 ตารางเมตรนะครับ อันดับแรกก็ มาดูที่แบบ นะก็ เราต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเราเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวกับ พื้นที่ คูน้ำ ความยาว ต่างๆนะฮะ อันดับแรกนะฮะก็ไปวาดเส้นรอบแปลงก่อนไปเขียนเส้นรอบแปลง เขียนเส้นรอบแปลงเสร็จแล้วหาความยาวของคูนา คูนาก็จะ วัดมาเป็นเมตร เพื่อที่จะเอาไป คิดปริมาตรดินนะโดยการเอาความยาวไปคูณพื้นที่หน้าตัดมาตรฐาน ครับในที่นี้เราได้ ความยาวของคูนามาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นนาแปลงที่1ได้20 เมตรความยาวนะฮะ แปลงที่2 40แปลงที่3 30แปลงที่4 40แล้วก็26 เมตรตามลำดับ ความยาวโดยรวมก็เป็น156 เมตร นะฮะ เราก็จะได้เอาไปกรอกในตาราง Excel เพื่อที่จะคำนวณปริมาตรดินอะไรต่างๆ ต่อไปเราก็ลากเส้น วนรอบแปลงนาเพื่อที่จะหาความยาว หาความยาวของ เส้นรอบแปลงนา ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการหาความยาวถนนวนรอบ อย่างนี้เป็นต้น นะ หลังจากนั้นเราก็ไป หาพื้นที่ของ เป็นบริเวณที่เป็นหนองน้ำ นะมีอยู่2ส่วน นะส่วนที่1ตรงนี้ ส่วนที่2อยู่ตรงนี้ นะส่วนที่1ได้419ตารางเมตรส่วนที่2 386ครับรวมแล้วก็เป็น805ตารางเมตร ส่วนพื้นที่ของแปลงนา นะแปลงนาเราก็ มีส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4แล้วก็ส่วนที่5ตามลำดับก็ได้ตัวเลขมานะฮะเป็น215 361 418 505แล้วก็223นะเป็นพื้นที่เป็นตารางเมตร รวมแล้วก็ได้ 1,722 ตารางเมตร ครับ 1,722 เมื่อรวมกับพื้นที่แปลงนาเมื่อกี้พื้นที่หนองน้ำเมื่อกี้ นะ805ก็รวมเป็น 727 ตารางเมตร นี่เป็นตารางเมตรนะฮะ ก็สามารถที่จะไปคิดพื้นที่ส่วนที่เหลือที่เราเรียกว่าโคก นะบริเวณนี้ บริเวณที่เป็นโคกซึ่งโคกนี่หมายถึงรวมถนนด้วยนะฮะ โคกรวมถนน ก็เอา 4,800 มาลบนะ 4,800 ลบ 2,527 ก็จะเหลือเท่านี้ นะฮะเหลือ 2,200 กว่าตารางเมตรซึ่ง นอกจากนั้นเรายังต้องมี ตัวแปรอื่นๆอีกนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะอยู่ในตาราง Excel นะครับเดี๋ยวเราย่อตรงนี้นิดนึง ครับไปดูตาราง Excel ส่วนนี้นะฮะ ซึ่งตาราง Excel เนี่ยเราก็เอาข้อมูลที่เราคิดไว้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำ นะเป็นกี่ตารางเมตรนะแปลงหนองน้ำบ่อที่1บ่อที่2นะก็รวมแล้วเป็น805ตารางเมตรแปลงนามีแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4แปลงที่5รวมกัน 1,722 ตารางเมตร แล้วก็ความยาวรอบแปลงเมื่อกี้ นะ ความยาวของเราซึ่งรอบแปลงแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมี 5-6 ด้าน เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะเอาแต่ละด้านมารวมกันซึ่งตรงนี้ ก็จะเกี่ยวข้องที่จะเอาไปคิดระยะร่น นะฮะพอได้ความยาวรวมของเส้นรอบแปลงเนี่ยเราจะได้ระยะร่น ก็คูณด้วยสมมุติเราจะเว้นระยะร่นไปสักเมตรกว่าเนี่ยคูณด้วยความยาวรอบแปลง นะก็คือเอาตัว สมมติว่าเราคิดเป็น ระยะร่นเนี่ยสมมติว่าเราร่นมาเมตร 20เราก็คูณด้วยความยาว ก็จะได้พื้นที่เท่านี้ นะฮะ ทีนี้ ก็เรามาดูสรุปพื้นที่ นะสรุปพื้นที่ทั้งหมดเลยเพราะเราถอดแบบมาแล้วส่วนหนึ่ง ด้านนี้ก็เป็นด้านที่เราออกแบบ นะซึ่งเป็นไกด์ไลน์ออกแบบคร่าวๆจากที่เราได้อบรมกันมา ก็พื้นที่3ไร่ นะพื้นที่แปลงเรา3ไร่ 4,800 ตารางเมตรเราก็แบ่งเป็นพื้นที่หนองน้ำ1ไร่ นะ1ไร่ก็คือ 1,600 ตารางเมตร พื้นที่แปลงนา1ไร่ 1,600 ตารางเมตร พื้นที่โคกนี่ก็คือบริเวณที่เหลือ นะก็คือบริเวณสีน้ำตาลเมื่อกี้นะฮะ บริเวณสีน้ำตาลซึ่งประกอบไปด้วยบริเวณที่จะเป็นถนน นะเป็นระยะร่นก็คือเป็นพื้นที่ว่างๆข้างๆรั้วเราในแปลงเรานะฮะ เรียกว่าระยะร่นวนรอบแปลงเลย อาจจะเป็นเมตรกว่า เนี่ยนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ที่สงวนไว้เป็นคลองหรือว่าคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ก็คือคลองที่อยู่บนเนินอยู่ข้างถนน นะแต่ว่าเราแยกไปเป็นคูน้ำสัดส่วนหนึ่งแล้ว นะคูน้ำที่เราคิดพื้นที่ที่คิดความยาวไว้เมื่อกี้นะครับเนี่ย ความยาวส่วนนี้156 เมตรเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าคลองไส้ไก่เหมือนกันแต่ว่าถูกแยกออกไปแล้วจากคลองไส้ไก่โดยรวมเพราะฉะนั้นตารางที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยคือคลองไส้ไก่เนี่ย ก็จะต้องหักออกจากคูนา ก็จะเหลือคลองไส้ไก่ที่บริเวณอื่น นะคลองไส้ไก่ที่บริเวณอื่น ครับ จากนั้นเราไปคิด เดี๋ยวก่อนตรงนี้ คลองไส้ไก่ในแบบของผู้แบบเนี่ย สรุปมาให้เราว่า 1,100 เมตรนะความยาวนะ ความยาว 1,100 เมตร เดิมทางผมไม่ได้หักสมมติว่าตัวนี้นะไม่ได้หักออกเนี่ย ก็หมายความว่ายังไงหมายความว่าคลองไส้ไก่ ส่วนที่ไม่ใช่คูนาเนี่ย มันคือเอา 1,100 เนี่ยเป็นลบคูนาถูกไหมครับ 1,100 ลบคูนาก็จะเป็นคลองไส้ไก่ส่วนบริเวณอื่นที่ไม่ใช่คูนาก็900กว่าเมตร นะครับถ้าเป็นตารางแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูพื้นที่ตรงนี้เนี่ย นะพื้นที่ จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันจะไม่สอดคล้องเท่าไหร่ หมายความว่า พอเราแจกแจงพื้นที่ที่เราวัด จากหนองน้ำเนี่ยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ถูกไหมครับเพราะว่าพื้นที่ที่เราหามาตั้งแต่แรกเนี่ย นะเอามากรอกไว้ในตารางนี้เนี่ยอย่างเช่นคู หนองน้ำนะฮะหนองน้ำ805ตารางเมตรเรามากรอกตรงนี้ แปลงนา 1,722 ตารางเมตรเนี่ยเรามากรอกไว้ตรงนี้เนี่ยซึ่ง พอเรากรอกเข้ามาแล้วเนี่ย พื้นที่3ไร่คือ 4,800 ตารางเมตรพอเราลบหนองน้ำ ลบ แปลงนา นะแล้วก็ลบบริเวณที่เป็นคลอง สังเกตไหมครับคลองถ้าเราใส่100กว่าเมตร1,100 เมตรตามที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะตรงลูกศรสีแดงชี้เนี่ย ถ้าใส่ไป 1,100 เนี่ย พอเราไปคูณพื้นที่หน้าตัก มันจะกิน หมายถึงว่าพื้นที่ของบริเวณที่มันไปเป็นส่วนของคลองไส้ไก่เนี่ยมันกินบริเวณเยอะมาก นะ เอาง่ายๆถ้าคลอง ยาว 1,100 ถ้าคูณ2มันก็ 2,000 แล้วหมายความว่าถ้าคลองกว้าง2เมตรนะ ก็ ซึ่งมันจะมี ความกว้างมาตรฐานอยู่ของคลองไส้ไก่แต่เราไม่จำเป็นต้องขุดกว้างขนาดนั้นก็ได้ ก็เลยกลายเป็นที่มาว่า ตรงเนี้ยเป็นตัวที่เราปรับเปลี่ยนได้ คือคลองไส้ไก่เราจะไม่เอาตามนี้ละจะไม่เอาตัวเลขเป็นพันละ นะเมื่อกี้ผมลบไว้เท่าไหร่ฮะลองดูก่อน ผมลบออกไป680ตารางเมตรก็แปลว่า ลบไปเกือบ700ก็มันจะเหลือแค่ 300-400 นะ 300-400 หมายความว่า ตรงนี้200กว่า นะ200กว่านี่คือเป็นส่วนของ คลองไส้ไก่บริเวณที่ไม่ใช่คูนา พอรวมกับคูนามันก็เนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ ประมาณ400กว่า มันจะ make sense ละ เพราะว่า คลองไส้ไก่ขนาดนี้ กับคูนาขนาดนี้เมื่อเอาความยาวเนี้ยไปคูณพื้นที่หน้าตัดเนี่ยมันจะได้ปริมาตรดินออกมา เท่านี้ ซึ่งปริมาตรดินปริมาณ2ตัวเนี้ยรวมกันเนี่ยไปรวมกับปริมาตรดินที่ขุดจากหนองน้ำเนี่ย มันจะใกล้เคียงกับที่ทางผู้ออกแบบ สรุปว่าเป็น 4,000 ลูกบาศก์เมตรครับเรากระโดดลงมาข้างล่างเลยนะฮะ ปริมาตรดินของการขุดหนองน้ำรวมกับคลองไส้ไก่2ตัวเนี้ย มันจะได้ 3,400 กว่าลูกบาศก์เมตรนะ 3,461 ลูกบาศก์เมตร make sense เพราะว่า พอเราเผื่อเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ดินมันพองคือโดยธรรมชาติดินมันจะพองตัวมันจะขยายตัวเมื่อเราขุด ออกมาจากบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แน่นๆเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น ตรงนี้ 4,000 กว่า เป็น 4,500 ซึ่งจริงๆมันอาจจะเยอะกว่านั้นนะฮะอันนี้เราเผื่อแค่เท่าไหร่เอ่ยเราเผื่อไป 30% พอใกล้เคียงแล้วล่ะ ถ้า 35% ก็น่าจะประมาณ 4,600 4,700 นะครับ อันนี้เราเป็นการวิเคราะห์นะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ถูกผิดอะไรเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์ ในหลายรูปแบบ อย่างในตารางที่ผมแสดงให้ดูเนี่ย ผมเอา ปริมาณของดินที่ขุดจากหนองน้ำซึ่งก็เกิดจากการที่เราวัดพื้นที่ หรือเกิดจากการวัดในแบบก็แล้วแต่เนี่ย ครับ ของไส้ไก่ก็มาได้ปริมาตรดินก็เกิดจากการที่เราเอาความยาวไปคูณ ความกว้างแล้วก็พื้นที่หน้าตัดมาตรฐานก็จะได้ปริมาตรดินออกมา ก็จะมี2ตัวนี้แหละที่เราออกแบบเอง นะ ก็คือดินถมบริเวณถนนกับ ดินถมบริเวณโคก ส่วนคะนานี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะคะนาก็ขุดมาจากคูนานะครับงั้นเราลองมาดูปริมาตรดินที่มาจากงานถนน นะซึ่งงานถนนเนี่ยเราออกแบบ ด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นก็ย้อนไปดูงานถนน ครับ ถนนเนี่ยเราออกแบบด้วยความยาว แล้วก็ความสูงแล้วก็ความกว้างได้ตามสะดวกเลย ตามสะดวก แล้วแต่เจ้าของแปลง เราก็ลองเปลี่ยนเอาเปลี่ยนความสูงเปลี่ยนความกว้างแล้วก็เปลี่ยนความยาวได้เลย นะฮะ ทีนี้หลักคิดของผมเนี่ยคือพื้นที่เรามัน3 ไร่เนาะ เราก็คิดถนนเอาเองแล้วกันว่ายาวเท่าไหร่ เราก็ดูความจำเป็นว่าถนนจะวิ่งจากหน้าโครงการไปหาตัว อาคารที่พักชั่วคราวแล้วก็ถนนก็วิ่งไปที่แปลงนาแล้วก็วิ่งไปที่หนองน้ำบางส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็เราก็เอาตัวเลข มากรอกตรงนี้ นะผมกรอกโดยผมหาพื้นที่แล้วก็เอา factor มาคูณนะอันนี้เป็นวิธีคิดของผมนะฮะ ก็เราเปลี่ยนหรือใส่เข้าไปดื้อๆก็ได้แต่ว่าของผมเนี่ย factor ตัวนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่เพราะฉะนั้นก็ ปรับเปลี่ยนที่ตัว factor ก็จะมีผลเช่น ผมปรับเปลี่ยนที่ตัว factor นี้เป็น4เนี่ย ความยาวถนนก็จะเปลี่ยนไปถ้าเป็น3ความยาวถนนก็จะเปลี่ยนไป นะในกรณีนี้ผมใช้2ก็ความยาวถนนเป็นเท่านี้เพราะนั้นเราลองผิด ลองถูกของเราไปเรื่อยๆได้เพราะมันอยู่ในตารางมันยังไม่ได้ทำจริงครับ เสร็จแล้ว ความสูงของถนนเนี่ยเราก็ ออกแบบได้เองเช่นเดียวกัน นะแต่จากการที่ผมทดลองดูแล้วเนี่ยถนนเราจะสูงพอสมควรและอีกอย่างก็คือ การทำถนนหรือว่า คันล้อม ในส่วนของแปลงเราเนี่ยควรจะทำให้สูงไว้ก่อนเพราะเราจะเอาไว้ป้องกันน้ำท่วม ยิ่งเป็นถนนวนรอบเนี่ยถ้าดินเราเหลือนะครับก็ ทำ ถนนโดยรอบแปลงเราเลย ความสูงก็อาจจะไม่ได้ตามนี้ก็ลองดูขึ้นอยู่กับปริมาตรดินที่เราขุดออกมาแล้วมันเหลือไว้ทำถนนสูงเท่าไหร่แล้วก็ความกว้างด้วยเกี่ยวข้องกับความกว้าง นะครับเมื่อเอาความกว้างมาเฉลี่ยคูณด้วยความสูงแล้วก็ความยาวก็จะได้ปริมาตรของดินที่จะใช้ทำถนน นะครับ ของดินที่ใช้ทำถนนซึ่งก็เป็น 1,300 กว่าลูกบาศก์เมตร นะครับแล้วก็กินอาณาบริเวณหรือว่ากินพื้นที่ที่เป็นถนนเนี่ย ก็เท่านี้ อันนี้เป็นพื้นที่ของบริเวณที่เรา ระบาย หรือว่าถอดแบบออกมาแล้วเป็นพื้นที่สีน้ำตาล ซึ่งรวมถนนอยู่ในตัวแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ เรายกมาจากแบบ นะเป็นพื้นที่สีน้ำตาลนะ โอเค พอเราได้ปริมาตรดินของถนนตรงนี้เราก็ไปกรอกไว้ข้างล่าง นะครับ 1,300 กว่าลูกบาศก์เมตรเช่นเดียวกันในทำนองเดียวกัน ปริมาตรดิน ของบริเวณที่เป็นโคกเราก็ได้มานิดเดียว เหตุที่ได้นิดเดียวก็เพราะว่า โคกเนี่ยมัน100 กว่าตารางเมตรเอง นะฮะเพราะว่ามันไปถูกกินไปด้วยถนนแล้ว แถมระยะร่นก็กินไปแล้ว นะ นะพื้นที่เราทำบ่อน้ำทำแปลงนาแล้วก็ไปทำถนนซะเท่านี้ตารางเมตร ก็เหลือระยะร่นอีกก็ไปเป็นระยะร่นอีกเท่านี้ตารางเมตร แถมเราต้องขุดคลองอีก ขุดคลองเมื่อกี้เราขุด ที่เหลือจากคูนาเนี่ยมันก็ขุดได้ประมาณ 200-300 เมตรเองก็เหลือโคกเท่านี้เองนะฮะ งั้นโดยรวมโคกเราก็เอาไปคิดพื้นที่ไปคิดปริมาตรดินก็ได้300กว่าลูกบาศก์เมตรก็มากรอกในตารางนี้ นะฮะก็จะเห็นว่า เหลือบริเวณที่เป็นคันนาละ คันนาแล้วก็เอาดินมากรอกตรงนี้ ก็มีที่มาอยู่ตรงนี้คันนา เช่นเดียวกันความยาวของคันนาเนี่ย ก็จะใกล้เคียงกับที่เรา คิดตัวเลขของคูนาไว้เมื่อกี้ นะแต่ว่าเราก็สามารถทำคันนายาวกว่าคูนาก็ได้แปลว่าดินถ้าเราเหลือนะ ก็อย่างในกรณีนี้เรา ก็คิดความยาวคันนา200 เมตร ความสูงก็เราออกแบบเองก็ควรจะให้เกิน1.50 มนะควรให้เกิน1.50 ม เพราะมันจะไปเกี่ยวข้องกับถนนวนรอบ2 เมตรที่เราออกแบบไว้เมื่อกี้ นะ2 เมตรที่เราออกแบบไว้เมื่อกี้ก็คือตัวเลขนี้นะฮะความสูงถนน งั้นคันนาก็อย่าให้มันเตี้ยเกินเอาให้มันใกล้เคียงกันมันจะได้ทั้งคันนาทั้งถนนนั้นมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะเรียกการใช้งานที่มันใกล้แปลงนาเราก็เรียกว่าคันนา จุดอื่นๆเราก็เรียกว่าถนนเพราะมันเป็นคันเหมือนกัน โดยรวมเราก็เรียกว่าคันนาทองคำนั่นแหละทั้งถนนทั้งคูนาไอ้ทั้งถนนทั้งคันนารอบนาเนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็นคันนาทองคำโอเคความสูงก็ให้ใกล้เคียงกัน ก็จะได้ปริมาตรดินออกมา ความสูงเท่านี้นะฮะ ความกว้างของคันนาจะ3จะ4เมตรก็ได้แล้วแต่ความยาวเท่านี้ก็ปริมาตรดินก็จะเป็นเท่านี้ นะฮะ โอเค เราก็ รวมตัวเลขของปริมาตรน้ำ ก็คือปริมาตรดินโทษทีปริมาตรดิน นะก็เอาหนองน้ำรวมกับดินที่ขุดมาจากคลองไส้ไก่รวมกันแล้วก็เอาไปลบ ดินที่เราออกแบบถนนลบดินที่ออกแบบโคกลบดินที่ทำคันนา เราก็จะได้พิจารณาตรงเลขตัวเลขนี้ว่ามันสมเหตุสมผลไหม หรือว่ามันขาดมันเกินเท่าไหร่นั่นแหละนะครับ เห็นไหมฮะ ดินที่ขุดจากหนองน้ำดินที่ขุดจากคลองไส้ไก่ดินที่เอาไปทำถนนดินที่เอาไปทำโคกแล้วก็ดินที่ เอาไปทำคันนา นะมีบวกมีลบนะตามเนี้ยนะ สองสีฟ้าสองตัวนี้บวกกัน ก็เป็นปริมาตรดินที่ขุดออกมาได้ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินข้างล่างเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยตรงเนี้ยก็เอาไปหักออกลบลบลบนะสามค่า ก็แปลว่า ดินเรา เกลี่ยให้มันพอดีให้มันขาดขาดเกินๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ในกรณีที่เราเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อีก เช่น ดินที่ขุดออกมาเนี่ย2จุดเนี่ยมันพองตัวหรือว่ามันขยายตัว นะปริมาตรดินหลวม เราก็คิด คร่าวๆ 20-35% ที่มันพองขึ้นมาหรือมันขยายตัวขึ้นมา ในกรณีนี้ผมคิด 30% ก็คือเอา 1.3 ไปคูณตัวเลขที่ขุด นะตามปริมาตรแบบที่คิดได้เพราะนั้นคูณด้วย factor 1.3 นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันในตัวคลองไส้ไก่ นะคูณด้วย 1.3 ก็จะกลายเป็น ตัวเลขนี้แล้วเอาไปลบ3ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ดินที่ balance เท่าไหร่ก็เหลืออยู่ 1,000 ไม่ต้องตกใจนะฮะ 1,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ก็เอาย้อนไปถมอะไรฮะก็เอาไปถมบริเวณโคกบริเวณถนน แล้วก็ทำคันนาให้มันสูงขึ้นไล่ๆกันไป นะถมทั้งโคกถมทั้งถนนถมทั้งคันนา ก็แปลว่าเรารวมปริมาตรดินเพื่อที่จะวิเคราะห์ นะวิเคราะห์ปริมาตรดินเพื่อที่จะ แยกว่าเอาไปถมตรงไหนบ้างขุด2ส่วนนี้แล้วเอาไปถมตรงไหนบ้างซึ่งความสูงหรือความลึกเราก็แจกแจงมาให้ดูตามนี้นะเช่นบ่อน้ำมันลึก6เมตร นะคลองไส้ไก่ลึกโดยประมาณ2เมตรนะครับ ทำถนนสูง2เมตรทำโคก2เมตร เมตร60นะความสูงของโคกซึ่งโคกมันมี2ส่วนนะส่วนที่เป็นมาตรฐานคือเมตร60ส่วนที่เป็นยอดเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเกือบ3เมตร แล้วก็คันนาทองคำก็เมตร60นะก็ อยู่ที่เราแล้วล่ะถ้าเราดินเหลือ1,000แล้วก็กระจายเข้าไปตามจุดต่างๆตรงนี้ การกระจายเข้าไปก็หมายความว่าเราก็ต้องไปแก้ความสูงใหม่ นะแก้ความสูงของโคก อาจจะเป็นเมตร60กลายเป็นเมตร80เมตร90หรือ2เมตร2เมตรกว่าก็ได้ ขณะเดียวกันแก้ความสูงของถนน นะครับถนนก็2เมตร นี่ก็สูงพอสมควรแล้วนะฮะไปเปลี่ยนความกว้างเอาก็ได้ดินมันจะได้เอาไปใช้ได้เยอะขึ้น หรือว่าถ้ากว้างแล้วมันไปเบียดตัวอื่นซึ่งมีผลก็ต้องขึ้นไปทางสูงก็คือเพิ่มเป็น2เมตร10 2เมตร20ก็ได้ ขณะเดียวกัน ถนนแล้วก็คันนาอยู่ไหนเอ่ยคันนาครับคันนาถ้าเมตร60มันเตี้ยไปก็เปลี่ยนเป็นเมตร80จนถึง2เมตรเลย นะหรือเพิ่มความยาวก็ได้ นะเพิ่มความสูงจะง่ายเพราะมันไม่เบียดบัง ตัวอื่น นะเพิ่มความสูงไม่เบียดบังตัวอื่น จะได้ไม่มีผลนะฮะ ความกว้างไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนความสูงอย่างเดียว ครับก็มาถึงจุดนี้แล้วนะ แปลว่าอะไรแปลว่าเราวิเคราะห์ดินที่ขุด จากหนองน้ำ และคลองไส้ไก่ เอาไปทำเป็นถนนเป็นโคกแล้วก็เป็นคันนาได้ จัดสรรดินลงไป ขุดจากโน่นมาใส่นี่ นะครับขุดจากนี่ไปใส่โน่นก็ balance ดินให้ เป็นแนวทางนะตามนี้ ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการวิเคราะห์แยกแยะ ดินในการขุดในโครงการโคกหนองนาของแต่ละท่าน ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม Smart Farmer Online สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ